สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง Young Turk Life Story นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปิดลุ้นรุ่นรวยรุ่งเรืองหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อีกห้าลุ้นนะครับ อีกห้าลุ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมามาชมกันนะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไรกันบ้างนะครับนะฮะอ่ะก็สำหรับท่านใดที่สนใจรายการลุ้นนะครับ ก็เลขหนึ่งถึงเลขสิบนะครับ ก็เลือกเลือกมานะครับ เลือกมาแล้วแอดไลน์แอดไลน์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ ครับสำหรับลุ้นแรกลุ้นแรกของวันนี้นะครับลุ้นแรกของวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่าเราจะได้เนื้ออะไรกันนะครับ จะได้เนื้ออะไรนะฮะมาดูกันเลยนะครับ หน้ากล่องลักษณะกล่องนะครับ ก็ดูกันเลย เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ ลงยาฟ้านะครับ ลงยาฟ้า เป็นเนื้อทองแดงลงยาฟ้านะครับ เนื้อทองแดงลงยาฟ้านะฮะ ก็ได้เลขอะไรเอ่ย เดี๋ยวมาดูเลขกันนะฮะ น่าจะเป็นสี่สองสี่สองห้านะครับ เลขนะฮะ ดูความสวยงามของเหรียญนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ จะตอกโค้ดระบุเนื้อไว้อยู่นะฮะ ลงยาฟ้านะครับ การลงยาค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะ ดูนะฮะ โอเคสำหรับรุ่นแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรุ่นที่สองกันนะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไรพิมพ์อะไรนะครับ ก็รุ่นรวยรุ่งเรืองนี้นะฮะ จะมีทั้งหมดสองพิมพ์นะครับ สองพิมพ์จะเป็นพิมพ์นาคปก แล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่อย่างที่เห็นนี่นะฮะสำหรับพิมพ์นาคปกเนี่ยนะครับ จะผู้สร้างจะใส่ทองคำทองคำแท่งน้ำหนักหนึ่งกรัมนะครับ ใส่มากับรายการลุ้นพิมพ์นาคปกนะครับ ใส่มากับรายการลุ้นพิมพ์นาคปกนะฮะ ก็มาดูรุ่นที่สองสำหรับคลิปนี้กันเลยนะครับอ่ะดูกันเลยนะฮะว่าจะได้พิมพ์อะไรเนื้ออะไรนะครับ อืม เป็นพิมพ์นาคปกครับ พิมพ์นาคปก พิมพ์นาคปก เลขอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะฮะ พิมพ์นาคปกเลขสองร้อยครับ เลขสองร้อย น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ อุ๊ย ลงยาเขียว จะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวนะครับ เลขสองร้อยเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ พิมพ์หน้าปกนี้นะฮะ ดูฮะ ดูรายละเอียดนะครับ ลงยาสีประจำวันเกิดนะครับ สีประจำวันเกิด สีเขียวนะครับ ส่วนนี่เป็นพิมพ์นาคปก สีม่วงนะครับ สีม่วง สีเขียวนี่จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ สีม่วงนี่น่าจะเป็นกะไหล่ทองนะครับ ผิวจะไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่เหมือนกันนะฮะ ดูสันขอบเหรียญนะครับ ดูด้านหลังเหรียญนะครับ ทองทิพย์กับกะไหล่ทองครับ ขวามือนี่เป็นทองทิพย์นะครับ ซ้ายมือนี่เป็นกะไหล่ทองนะครับ เอ๊ะ น่าจะเป็นทองแดงนะครับ โทษทีฮะ น่าจะเป็นทองแดง โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อไปกันเลยนะฮะ ลุ้นต่อไปกันเลยว่าจะได้พิมพ์อะไรนะครับ พิมพ์อะไรเนื้ออะไรนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ ก็การดูเนื้อผมดูผ่านจอกล้องนะครับ ก็อาจจะเพี้ยนเพี้ยนตาไปบ้างนะครับ <laughs> ดูผ่านหน้าจอกล้องนะฮะ ถ้าผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ อุ้ย นี่ฮะ เนื้อทองทิพย์ นี่ฮะ เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์ ลงยาขาวนะครับ พิมพ์นาคปกนะครับ สุดยอดแห่งความสวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ สุดยอดแห่งความสวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะฮะ ลงยาขาวนะครับ นาคปกลงยาขาวนะฮะ เลขอะไรเอ่ย เลขหกสิบสามนะครับ หกสิบสาม โอ้โห สวยงามมากครับ ลงยาขาวนะครับ สวยงามครับ สวยงาม โอเคครับ เดี๋ยวไป ลุ้นที่สี่กันเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ลุ้นที่สี่นะฮะ จะได้พิมพ์อะไรเนื้ออะไรไปดูกันครับ ไปดูกัน เดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาตแกะซีลสักครู่นะครับ แกะซีลสักครู่ ก็พิมพ์นาคปกจะสร้างน้อยกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์นาคปกจะสร้างน้อยกว่านะฮะ ส่วนตัวผมชอบพิมพ์นาคปกมากกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ ดู รายละเอียด ชอบครับชอบเป็นการชอบส่วนตัวนะฮะ พิมพ์นาคปกอีกแล้วครับ นาคปกอีกแล้ว โอ้โห กล่องหลุด <laughs> กล่องหลุดนะครับ เอ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เดี๋ยวดูโค้ดนะฮะ โค้ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ จะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาส้มนะครับ ลงยาส้มนะฮะ พิมพ์นาคปกสวยๆอีกเหรียญหนึ่งแล้วฮะ พิมพ์นาคปก นะครับ ลงยาส้ม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูลุ้นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ลุ้นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้จะเป็นพิมพ์อะไร เนื้ออะไรนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ ดูกันเลย เนื้ออะไร เนื้ออะไร ลุ้นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ลุ้นสุดท้ายของคลิปนี้ เป็นเนื้อ เนื้ออะไรเอ่ย เนื้อสัตตะหรือเปล่าครับ สัตตะลงยาฟ้านะครับ ถ้าเนื้อทองแดงจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ เนื้อทองแดง ตัวนี้น่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะครับ เนื้อสัตตะ ไม่มีโค้ด ตอกบอกระบุเนื้อเป็นเลขสองหกสองนะครับ สองหกสอง เป็นเนื้อสัตตะนะครับ ถ้าเนื้อทองทิพย์จะลักษณะเหมือนเหรียญลงยาธงชาตินี้นะฮะ ส่วนเหรียญนี้น่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะครับ สัตตะลงยาฟ้านะครับ เลขสองหกสองนะครับผม สองหกสอง นะฮะ โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปเปิดลุ้นรวยรุ่งเรืองหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ ขอ ให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ ต้อนรับวันปีใหม่ที่จะมาถึงปี หกสิบสี่ นี้นะครับ ขอบคุณครับ